จ๋า จ๋า มาค่ะ มาสนุกสนุกไปด้วยกันนะคะเนาะ แม่ลูกอ่อนก็เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยแล้วกันนะคะ จ๋าจ๋าจ๋า จ๋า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  โอเคเนาะค่ะนะได้ยินเสียงอยู่นะแต่เนาะ ภาพโอเคเสียงโอเคนะคะเนาะ มาค่ะ มาออกไปด้วยกันนะคะเนาะ มามาออกไปด้วยกันจ้ะ แม่ลูกอ่อนเลี้ยงลูกไปด้วยออก อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่พิมพ์สวัสดีค่ะ
ไม่ ไม่ไม่ได้
เอ๊ะ ขอบคุณค่ะก่อน ไปนั่งดีๆ มาจ้ะ แม่ลูกอ่อนเลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วย ตามจังหวะดนตรีมันๆนะจ๊ะเนาะ ทานิดหน่อยพอนะลูกพอแล้วลูกปิดไว้ ทาลิปติกจ้ะ ตัวแค่นี้ทาลิปติกเลยจ้ะ พอแล้วลูกพอแล้วปิดไว้ หมอกหนาจ้ะวันนี้อากาศ แต่ก็เริ่ม มองเห็นทางแล้วจ้ะ ตอนเช้าหมอกหนาหนาจ้ะ เอาวางไว้มันลูก อ่ะออกด้วยเหรอมาทำแบบนี้เลียทำไง ย่อขึ้น ชวนลูกออกไปด้วย หาเพื่อนออกไปด้วย โอเคเอาไปวางไว้ นู่นเอาวางไว้นู่น โอเคกินองุ่นก่อนได้ไหมล่ะ โอเค โอเค